บนเส้นทางชีวิตที่ถักทอด้วยเส้นใยสายรุ้ง เป็นมงกุฎแห่งคุณธรรมของคนไทยหัวใจอีสาน นายสมศักดิ์ สุวรรณสุจริต สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แดนดินถิ่นดอกทองกวาว เบ่งบานเต็มดอย ปริญญาโทรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการปกครอง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แดนโดมในดวงใจ ยึดมั่นในจิตวิญญาณของสถาบันที่ว่าฉันรักธรรมศาสตร์ เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชน เส้นทางบนถนนการรับราชการ จากตำแหน่งปลัดอำเภอแวงน้อยขอนแก่น เติบโตเลื่อนตำแหน่งตามลำดับ เป็นรองอธิบดีกรมการปกครอง รองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพู ศรีสะเกษ กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ผูกพันแนบแน่นกับคนอีสานมาโดยตลอด เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดระยองก่อนเกษียณอายุราชการ ด้วยอุดมการณ์และจุดยืนของความซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส เที่ยงตรงเที่ยงธรรม ทำงานด้วยหัวใจที่รักประชาชน ตามหลักแห่งคุณธรรม ได้รับพระบรมราชโองการ โปรดเกล้า เป็นผู้ตรวจราชการแผ่นดิน รวมทั้งได้รับเลือกเป็นประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน แห่งราชอาณาจักรไทยและภูมิภาคอาเซียน คือเกียรติยศของชีวิต อันงดงามด้วยคุณค่าของลูกหม้อมหาไทย หัวใจราชสีห์ มีผลงานมากมาย ทั้งในฐานะนักปกครอง นักวิชาการ ถือเป็นต้นแบบและครูปูชนียบุคคลที่ควรค่าของคนมหาไทย มีผลงานด้านวิชาการสำคัญมากมาย จนได้รับการคัดเลือกให้ไปศึกษาดูงานที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้รับรางวัลข้าราชการดีเด่น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ศิษย์เก่าดีเด่น มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รางวัลคนดีศรีอีสาน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คือคนดีในดวงใจที่อยู่ในใจให้จดจำของหลายๆคน ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต ความซื่อสัตย์สุจริตลิขิตให้ คุณธรรมความดีมีในใจ คือกำไรของชีวิตลิขิตเอง
ลมพัดยอดดอยหอมกลิ่นแก้มดาว งามดอกทองกวาวชูช่อเหนือมอเชียงใหม่ ศิลปศาสตร์ไม่อาจลืมรักฝังใจ ก้าวเดินต่อไป โดมในดวงใจยังจำ ตามรอยความฝันจากวันเริ่มต้น ฟ้างามหลังฝน คนดีด้วยเมตตาธรรม ลูกหมอมหาดไทย หัวใจราชสีเลิศล้ำผลงานที่ทำล้วนนำออกมา จากใจ ต้นกล้าชีวิต สมศักดิ์สุวรรณสุจริต รางวัลชีวิต ความสุขก็คือการให้ ซื่อสัตย์สุจริต ชีวิตทำงานด้วยใจ จุดยืนไม่เคยเปลี่ยนไปงดงามน้ำใจ คน ดี ลมฝนเริ่มลาหนาวใกล้มาเยือน เพลงหมอกแววเตือนมองเห็นลางเลือนดอกไม้หลากสี สมศักดิ์ สุวรรณสุจริตคนดี หนึ่งช่อมาลี ที่กลิ่นยังหอมใน ใจ ต้นกล้าชีวิต สมศักดิ์สุวรรณสุจริต รางวัลชีวิต ความสุขก็คือการให้ ซื่อสัตย์สุจริต ชีวิตทำงานด้วยใจ จุดยืนไม่เคยเปลี่ยนไป งดงามน้ำใจ คน ดี ลมฝนเริ่มลาหนาวใกล้มาเยือน เพลงหมอกแววเตือนมองเห็นลางเลือนดอกไม้หลากสี สมศักดิ์ สุวรรณสุจริตคนดี หนึ่งช่อมาลี ที่กลิ่นยังหอมในใจ สมศักดิ์ สุวรรณสุจริตคนดี กี่วันกี่เดือนกี่ปีคือหนึ่งคนดี ที่อยู่ในใจต้องจำไม่ ลืม